<laughs> เบิร์น เอาเจมาครับเอา เจ เจมาครับเอา ไม่ต้องไม่ต้องแรงมากเด้อให้เขาลากไป เหยียบเบรกว่ะ โอ้ เออยืนเลยยืนเลย แรงมาหน้า อ๋อแสดง โอเค เสาตรงนี้แล้วเด้อต่อเหล็กนะ เสาเหล็กต่อต่อเหล็กนะ เออเออ ตีวงกว้างๆไปรอตรงนู้นเลยหมวกนู้นแหละเข้าไปเลยถ้าเข้าได้นะ ไปนะครับ เลยเลย อันนี้ก็จะขับยากๆหน่อยนะเพราะว่าหนักหัวนะครับ เวลาเขาตึงหลังนี่หน้านี่ฟาดไปแบบโอ้ นั่นนั่นเห็นไหม โอ้นั่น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  มันก็จะประมาณนี้แหล้วผมล้อใหญ่นะครับเอ้ยไม่ใช่ ชิวเกินเมื่อกี้น่ะตกหลุมแล้ว
ตกลงแล้ว
จับจับให้โยก็โยกเอาก็ได้จะไม่ไปไม่ได้เลยมันถอยไม่ได้หรอก จับ
จับมันไม่ชนะครับ
เอาจับไม่ชนะ เอา นิดเดียวนิดเดียว ยกอีกยกอีก ไม่ได้ไม่ได้ ถอยไปนู่นน่ะ พอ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  เอาหัวไปนู่นน่ะก่อน
รถนี้ที่ตรงนี้
นะ กันนะ ไอ้แซงก็บืน
ที่มันที่
ไอ้เลี้ยวก็บืน
เดี๋ยวผม
ครับ
บ้านที่มันเนี่ยกับแม่ห้อง
เออถ้าทางนิดเดียว ถ้าทางมานี่มันจะตกมานี่ได้แต่เจ๋
แซงเขาตกไปโน่นแทบกี่
ถอยได้ไหมล่ะถอยตั้งหลักใหม่ถอยไปนู่นได้ไหมล่ะ ถอยเอาหัวเข้าไปนู่นเลยก็ได้ ดิฟดิฟไปนู่นก่อนนะ ระวังไม้จิ้มข้างหลังเด้อ เออเออเออ เออเออไปตรงนั่นแหละไปให้เลี้ยวข้างหน้าเอา ไปเลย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 ดันเอาดันเอา ไปเลยไปเลย ไอ้กอบเราจะเนื้อแฮนในเวิร์ดจะมาเกินเร่งต่อ ไปนะครับเลยเขียวขั้นหนึ่งนะ เจองานยากนะเพื่อนดีที่เจ้าของรถเอ้ยเจ้าของนามีรถนะครับถ้าไม่งั้นนี่ กินข้าวลิงแน่เพื่อนต้องหารถมาลากนะครับ ยังโชคดีที่เจ้าของรถเอ้ยเจ้าของนาเขามีรถนะครับ เป็นเลยแล้ว เป็นไง มาดูนะ แลม แลม ไอ้ทางกลาคือจะเรื่องเด้อทางพืช ทางตู้เองกูทางตู้ทางกลา ขวามือขวามือ เอง <laughs> เลยมาเลย นี่ก่อนมานี่ก่อน นี่ก่อน ถอยก่อนถอยริบไปนู่นน่ะ ถอยริบแต่ถ้าไม่ริบมันจะตกถอยริบถอยริบ ดินเหนียวนะครับดินขี้สะนะครับ โอ้เดี๋ยวมันก็บิดลงข้างทางเองนะดีไม่ดีอาจจะมีช็อตเด็ดนะเพื่อน ตรงนี้นี่ดินเหนียวนะครับเวลารถมันฟาดมาพอมาถึงตรงนี้นะจะทำให้คว่ำได้นะนั่นนะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่รถลากเลยนี่ ดินเหนียวนะครับ ทางแบบนี้ต้องดึงสายพานทิ้งไว้นะครับแล้วก็ดึงรถเอานะครับถ้าเราขับแล้ว เลียสายพานไม่ได้นะครับถ้ารถเสียจังหวะปุ๊บ มันจะเนี่ยนะ พอพอพอเดี๋ยวรถลากเอา ดันให้ชนะเด้อแต่เด้อ ดันให้ชนะเด้อเข้า โอเคผ่านดู มา แรงเลยแรงเลยแรงเลยมา เฮ้ย มามา ระวังขาเด้อ โอ้ ไม่ธรรมดานะดินนี้นะ <laughs> ตะเจ ได้นะครับ เหมือนจะสบายแต่ไม่สบายนะครับ ของผมนี่ล้อหลังมันหนีบไอ้บางฝุ่นมันหนีบนะครับนั่นนะจะได้ยินเสียงนะครับ ล้อหลังมัน โดนกับบังฝุ่นนะครับ ดังดีสีไม่ตก <laughs> โซ่หลุดนะครับไปสลิงหลุดลากรถไปเองไม่ได้นะครับ ตึงจัดนะเพื่อนดูสิฟังเสียงนะครับ ล้อเก่าไม่โดนนะครับแต่ว่าพอมาใส่ล้อนี้โดนนะครับล้อใหญ่ๆกว่าเดิมนิดนึงนะครับ โอ้ไม่ธรรมดานะนี่วันนี้นี่ ค่ำเลยนะครับสองไอสี่คันสี่คนนะครับ ยึดสายพานด้วยถ้าไม่ยึดสายพานมันจะคว่ำ ยึดสายพานด้วยถ้าไม่ยึดมันจะคว่ำ รถไถใหญ่อย่างงี้ถ้ามันตึงมากนี่มันฟาดคว่ำได้เลยนะครับเราต้อง จับมันมั่นนะครับ <laughs> เนี่ยนะครับ
อ่าว่าอยู่หรือเปล่า โอ้เนาะ
เอ้ย เสร็จแล้วบ่บานข้าวบ่
ได้ข้าวมัวผม
ฝนตกก่อน โอ้ย ระวังขาเด้อ โอ้ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม เดี๋ยวสตาร์ทก่อนจับยุ่งจับยุ่งจับสตาร์ทยุ่ง ตรงนี้มันเป็นน้ำนะครับมันก็เลยไปไม่ได้ ดาวดาวดาว โอ้ โอ้ย อ๋อลำบากนะเพื่อน ทำงานกับฝนนะครับขนาดรถไถใหญ่ลากยังตึงเลยนะ โอเคนะผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมโอ้โชคดีที่มีรถไถใหญ่นะ ตึงมากนะ ทำถูกฝนนะครับคิดว่าจะไม่ตกนะเพราะว่า ดูเหมือนกับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่พอเวลาตกมาในมืดมาเลยนะครับ ไอเลี้ยวผมบื้นรถไอเรื่องเกี่ยวประตูไอเลี้ยวผมบื้น เออ ฮะ จะไปนี่เลยไปนู่น ไปไปนี่เลยไปนู่น ไปนู่นบ่แล้ว ไม่รู้แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่เลย โอ้ลงขี้ตมเลยเพื่อนผมนึกว่าเขาจะไปข้างคณานะ ทำไมไม่ไปข้างคณา โยกเอาก็ได้แต่เจ๊ เอาเลย โอ้ย นี่สตาร์ทนี่นี่ นี่มานี่ เอาโยกเอาเอา โยกแล้วสตาร์ทโยกเอา โอ้ยไปยันคนเออนี่ก็ ไปนะผมก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผมสวัสดีครับ เอ้ยเอ้ย โอ้ ดินไถใหม่ๆ เออพลังจรวดได้อะไรพลังจรวด
ม่วงนะ
แผลท้องแล้วไปนะผม